วันที่ 12 นะครับผมได้เข้ามา ตรวจพื้นที่นะครับพร้อมกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านนายอำเภอนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้าน ครับแล้วก็ทีมกองช่างของอบจ.นะครับก็เข้ามาดูพื้นที่ว่าความเสียหายมันเป็นระดับไหนนะครับมาเห็นแล้วก็ตกใจนะครับว่า อย่างเงี้ยถ้าเราปล่อยไว้เนี่ยคงจะเป็นปัญหาที่ชาวบ้านเนี่ย ถ้าไม่รีบช่วยเหลือนะครับเราตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะครับ ก็ได้ประสานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับก็ได้นำวัสดุนะครับเข้ามาที่จะทำยังไงก็ได้ให้ชาวบ้านได้สามารถเดินทางออกมาได้ก่อน นะครับในเบื้องต้นแล้วเช้าวันนี้นะฮะก็ได้ส่งเครื่องจักรนะของอบจ.นะครับก็คือรถบดรถเกรดเข้ามาเพื่อจะปรับหน้าถนนให้เดินทางสะดวกหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนทางที่ขาดนะครับ ก็ซ่อมให้เดินให้สามารถสัญจรได้ก่อน ส่วนในเรื่องของ พี่น้องประชาชนที่ติดอยู่ข้างในนะครับ วันนี้ก็ได้นำ พวกข้าวสารอาหารแห้งนะครับว่าน้ำที่จะบรรเทา ให้กับพี่น้องก่อนนะครับก็นำมาเพื่อที่จะ มอบให้พี่น้องอยู่ในนั้นประมาณเกือบ200 คน นะครับเป็นถุงยังชีพนะวันนี้ก็ได้ มาดำเนินการที่จะดูแลให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องขอบคุณท่านสสบุญยิ่งนิติกาญจนาด้วยนะครับสสพื้นที่นะฮะ ที่ได้ ให้ ส่งข่าวนะครับแล้วก็บอกถึงสถานการณ์นะฮะปัญหาในพื้นที่นะครับโดยผ่านทางองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับประสานงานกันทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานะครับได้รีบเข้ามาอย่างเร่งด่วนนะครับ แล้วก็คิดว่าในระยะช่วงนี้ฝนน่าจะทิ้งขาดนะฮะ ถ้าไม่มีฝนมาเนี่ยเราคิดว่าภายใน7 วันนี้นะครับคงจะ สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ นะครับแล้ว ก็ในระยะยาวก็คงจะต้องมาดูว่าวิธีการจะ ทำยังไงให้ปัญหาเดิมๆเนี่ยมันหมดไปบ้าง นะครับเช่นสะพานหรืออะไรเราจะทำอย่างลักษณะไหนยังไง ไม่งั้นพี่น้องจะเป็นปัญหาอย่างนี้ตลอด ทุกปีนะครับที่พอหน้าฝนก็พี่น้องที่อยู่ด้านในก็เป็นห่วงแล้วว่าฉันจะอยู่ยังไง ฉันจะออกจากบ้านยังไงถ้าน้ำมามากกว่านี้นะครับอันนี้ด้วยความห่วงใยครับ